เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROM นะครับ สองจุดศูนย์ อีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับสถานที่สถานที่หนึ่งหรือว่า dungeon เนาะเป็น dungeon ที่สามารถหาเงินได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็จะได้พวก EXP กับ Job EXP เนี่ยเยอะมากมหาศาลเลยนะครับ ก็ไม่ใช่ที่ไหนไกลนะครับ จะอยู่ที่เมืองพอนเทล่านั่นเองนะครับ จะเป็น เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับ นักวิทยาศาสตร์นักวิชาการ monster เนาะก็หรือว่าเรียกว่าดัน monster แล้วกันนะครับ Monster Lab นั่นเองนะครับ การลง Monster Lab นะครับ ก็มาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็กดถามเข้าเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เขาจะลงได้ตามลำดับเลเวลของตัวละครนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบนะครับ สามสิบเอ็ดถึงหกสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีตัวรองก็สามารถนำตัวรองมาลงได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาน้อยเนาะ อย่างผมเนี่ย นะครับ ก็ มีเวลาบ้างไม่มีเวลาบ้างผมก็เอามาลงนะครับ เพราะว่ามันหาเงินได้รวดเร็ว แล้วก็ขยะที่ได้มานะครับ ขยะที่ได้จากดันเนี้ยก็ขายออกค่อนข้างมีราคาแพงเหมือนกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ภายในโหมดนี้นะครับ ผมก็จะเลือกลงที่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชม เขาก็จะมีสองโหมดย่อยๆ แบ่งไว้อีกนะครับ ก็คือ Material Mode กับ EXP Mode นั่นเองนะครับ Material Mode ก็คือเราจะได้ขยะพวกนี้นะครับ จากการลงดันนะครับ เขาจะสุ่มนะว่าเราจะได้อันไหนบ้างนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็ของ แต่ละชิ้นนะครับ ก็จะมีราคาอยู่นะ บางชิ้นก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ไล่ไปดูเนาะว่าถ้าเกิดว่าเราโชคดีเราได้ขยะแบบไหนมานะครับ ส่วนโหมด EXP นะครับ เราก็จะได้ Job EXP แล้วก็ Base Level EXP เหมือนกันนะครับ เราจะได้ที่จำนวนที่เยอะมากๆเลย เดี๋ยววันนี้จะมาลงให้ท่านผู้ชมดูทั้งสองโหมดเลยนะครับ ก็ในการลง dungeon ถ้าเกิดว่าเราคลิกเข้าสู่ dungeon อันเนี้ยจะเป็นการลงแบบปาร์ตี้ท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่า กดเข้าไปอันเนี้ยจะเป็นการลงแบบคนเดียวโดยการสร้างทีมนะครับ โดยสร้างทีมแบบของเราคนเดียวเนาะไม่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเข้าแบบ dungeon แบบทีมแล้วกันนะครับ อันนี้เขา จะเข้าสู่โหมดการจับคู่หรือว่าจับคิวนั่นเองนะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่า โหมดเนี้ย มีผู้เล่นนะครับเขาจะมีเวลาบอกอยู่เลย ถ้าเกิดเรามากดตรงดาบไขว้ตรงนี้นะครับเขาจะมีเวลาบอกเลยว่าเราใช้เวลาการจับคู่ไปเท่าไหร่ในการจัดทีมร่วมทีมกับผู้เล่นท่านอื่นเนาะ อันนี้เราก็ใช้เวลารอสักนิดนึงอ่ะสำเร็จแล้วนะครับ พอมาถึงตรงนี้เราก็กดเตรียมพร้อมเข้าไปได้เลย เป็นการยืนยันว่าเราพร้อมแล้วที่จะลง dungeon นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราลงคนเดียวเป็น dungeon คนเดียวอย่างเงี้ย ใน dungeon อ่ะเขาจะมีเวลาให้ทั้งหมด ห้า นาทีนะครับ เราก็ต้องเคลียร์ monster ให้ได้มากที่สุด ถ้าเกิดว่าลงคนเดียว หรือว่าเราอาจจะไม่เคลียร์ก็ได้นะท่านผู้ชม ไปยืนเฉยๆก็ได้จนหมดเวลา ห้า นาทีเราก็ได้ของรางวัลเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราเคลียร์ monster หมด เนาะช่วยกันเคลียร์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราลงแบบปาร์ตี้แล้วช่วยกันเคลียร์หมดเร็วเนี่ย เราก็จะได้โบนัสเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่า item ขยะนะครับ เราก็จะได้ดันได้โบนัสมาด้วยเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า มีเพื่อนหนึ่งคนนะครับ ไม่กดเตรียมพร้อมเนี่ยเขางงอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในดันเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมก็เขาจะมีเวลาบอกอยู่ทางขวามือนะครับห้านาทีเนาะ ให้เรานะครับ หรือว่าหัวตี้ไปกดคุยนะครับ ตอนนี้เวลาเริ่มเดินแล้วนะครับ เราก็กดโจมตีทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะกำจัด monster ภายในดันเนี้ยให้หมดแบบว่ารวดเร็วเลยเนาะช่วยกันโจมตีนะครับ เห็นไหม monster จุดแดงๆเต็ม map เลยท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่า เราช่วยกันโจมตีแล้วกำจัด monster ได้รวดเร็วเนี่ยเราก็จะได้โบนัสเพิ่มเข้ามานะครับ อ่ะเราช่วยกันยิงดีกว่าท่านผู้ชม monster ในดันก็ไม่ได้ยากมากนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบมาตั้งแต่วันแรกเนาะ เราก็สามารถโจมตี one hit kill ได้เลยท่านผู้ชม เนี่ยแบบผมเนี่ยตอนเนี้ย คือแบบยิงทีเดียวตายยิงทีเดียวตายได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอมาดูนิดนึงว่าข้างล่างหมดแล้วเนาะเราก็วิ่งหานะครับ ช่วยเพื่อนๆเนี่ยโจมตี monster ให้หมด จะมี monster ตรงไหนเหลืออยู่อาจอยู่ตรงนี้นะครับ มีตรงไหนอีกหรือเปล่า รีบมาช่วยเพื่อนๆเคลียร์ให้หมดจะได้จบดันไวๆนะครับอ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมใช้เวลาไปแค่ไม่กี่นาทีเองนะครับ แล้วดูของรางวัลที่เราได้ขึ้นมาเนาะ ไงเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้วก็เงินสดที่เราได้ก็คือ เก้าหมื่นเก้าพันหกร้อย เลยนะครับ ต่อรอบนะ ที่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ได้เงินเกือบแสนนะต่อรอบ แล้วก็ได้เป็นเจ้าขยะตัวนี้มาหนึ่งร้อยสิบสี่ชิ้นด้วยนะครับ แล้วก็กดยืนยันไปได้เลย โอเค เมื่อจบรอบแล้วนะครับ แล้วก็มาดูนี่ท่านผู้ชม เขาจะใช้ stamina นะครับ เงื่อนไขการลงเนี่ย เขาจะใช้ค่า stamina ในการลง เอ่อ Monster Lab เนี่ยสามสิบนาทีต่อหนึ่งรอบนะ เนี่ยเห็นไหมของผมใช้ไป สามสิบ นาทีนะครับ เพราะว่าผมใช้ไป ห้า นาทีก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เท่ากับรอบเมื่อกี้กิน stamina เราไป สามสิบ นาทีนะครับ การลงนะครับ การลง Monster Lab เราสามารถลงได้วันละ สาม ครั้ง ท่านผู้ชมเห็นไหม เขาจะมีจำนวน รางวัลเหลืออยู่ หรือว่าจำนวนคงเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ ผมใช้ไปหนึ่งรอบแล้วก็เหลือ สอง ครั้งนะครับ เราสามารถลงได้ สาม ครั้งต่อวัน ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเรามาลง Monster Lab แบบนี้ เราจะใช้ stamina ในการลงต่อวันนะ เก้าสิบ นาทีนะครับ สาม รอบเลย ไม่ว่าจะเป็นการลงแบบ อี เอ็กซ์ พี Mode หรือว่า Material Mode นั่นเองนะครับ แต่รอบนี้มาขอลงแบบ อี เอ็กซ์ พี Mode บ้างดีกว่า ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขนาดไหนในการลงนะครับ เหมือนเดิม ผมจะลงไปแบบทีมเนาะ ช่วยกันจับทีมโดยเร็วนะครับ อันนี้เป็นตี้เดิมของผมนั่นเองนะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโหมด อี เอ็กซ์ พี โหมดแล้วนะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ ช่วยเพื่อนๆในทีมกำจัด monster ให้หมดให้ไวที่สุดนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมเลย แต่โหมดนี้ต่างกันแค่เราจะไม่ได้ขยะเลยนะท่านผู้ชม เราจะได้เป็นแค่ Job อี เอ็กซ์ พี กับ Base Level อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับ เราจะได้ Job กับ อี เอ็กซ์ พี สองอย่างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใคร อยากจะเร่งเวลตัวรองเอามาไว้หาเงินให้เวล สี่สิบ ไวๆจะได้เปิดคลังรวมได้ วิธีนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เอาตัวรองมาลง dungeon นี้ได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เคลียร์ดัน อี เอ็กซ์ พี จบเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไปนาทีนิดๆเกือบสองนาทีนั่นเองนะครับ ดู อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้นะครับ เราได้มาเยอะมากท่านผู้ชมนะครับ ได้มาเท่าไหร่เนี่ย สิบห้า ล้านนะครับ Job อี เอ็กซ์ พี เราได้มา สิบห้า ล้านท่านผู้ชมนะครับ สิบห้า ล้านแล้วก็ Base Level อี เอ็กซ์ พี เราได้มาเท่าไหร่เนี่ยทั้งหมด เอ่อสองล้านนะครับสองล้านเจ็ดหมื่นนะครับท่านผู้ชม ถือว่าได้ Job อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชม สิบห้า ล้านเลยนะ นะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมโหได้ทั้งเงินได้ทั้ง Job อี เอ็กซ์ พี ได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี Level ด้วยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เราก็จบดัน อี เอ็กซ์ พี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมเห็นไหมได้ Job มาตั้ง สิบห้า ล้าน แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี Level เนี่ยได้มาถึง สอง ล้านกว่าๆเลยนะครับ เป็นอะไรที่ไวมากๆเนาะหลอด job ผมเด้งขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ นี่รวมไปถึงเลเวลด้วย ถ้าเกิดว่า ใครนะครับอยากประหยัดเวลาแล้วก็อยากหาเงินไวๆนะครับ สามารถมาลงดัน Monster Lab ได้นะครับ โดยเลือกที่เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะหรือว่าตามเลเวลของตัวเองก็ได้ ตัวรองก็สามารถมาเก็บเลเวลได้นะครับ นี่มันมีตัวเลือกให้ลงอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขยะนิดนึงที่ผมได้จากการลงเมื่อวานนะ เมื่อวานผมก็ลงมานะครับ ซึ่งขยะที่ได้มาก็จะมีอะไรบ้างนี่เห็นไหมหลายอย่างเลยที่ขึ้นว่า new อันนี้ด้านบนนะครับ ราคาก็จะแพงอยู่เหมือนกันท่านผู้ชมแต่ละชิ้นนะครับหกร้อยอันนี้รู้สึกว่าจะพันแปดนะครับ แล้วก็อันนี้เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะท่านผู้ชม แล้วก็มาดูประวัติการขายที่ผมลงไว้เมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมขายทิ้งไว้เนาะวันนี้เรามาดูกันว่าเราขายอะไรออกบ้างนะครับไอซ์ครับนี่เราขายได้ สองหมื่นเจ็ดพัน ท่านผู้ชม ชุดแรกเนาะแล้วก็หัวใจสีแดงอันนี้นะครับ เราได้ทั้งหมด สามหมื่นสามพัน อันนี้ได้อีก ห้าหมื่น นะครับท่านผู้ชมแล้วก็บล็อกเอ่อวัปเปอร์เนาะได้ สองหมื่นสองพัน กองละ สองหมื่น กว่าเลยท่านผู้ชมเห็นไหมแต่ละกองได้ สองหมื่น กว่า สองหมื่น กว่าเลยนะครับนี่ สองหมื่น อันนี้ได้ หมื่นแปดพัน อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอ่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ได้ หมื่นแปดพัน นะอันนี้ได้ สี่หมื่น กว่าเลยท่านผู้ชมเห็นไหม เราได้เพียบเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามารับเงินให้ท่านผู้ชมดูสักนิดนึงนะครับดูของที่ผมด้านได้จากดันที่ลงเมื่อกี้นะท่านผู้ชมดูยาวมากเลยเห็นไหม dungeon ของ Monster Lab นะครับไอเทมขายออกแน่นอนท่านผู้ชมเห็นไหมที่ผมขายนะครับอีกสามสิบแปดรายการที่ผมยังไม่ได้รับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่เท่าไหร่ตีสักห้าแสนเลยนะครับห้าแสนแล้วเดี๋ยวเรามารับ รับเงินจากการขายของที่ลงดัน Monster Lab กันดูซิว่าเราจะได้เงินสักเท่าไหร่นะครับรับมาเลยทั้งหมดเลยนะครับ อ่าได้ประมาณล้านกว่าๆนะถ้าผมดูตัวเลขไม่ผิดนะครับ เราได้เป็น ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นนะครับ ตีกลมๆเลยได้มาล้านสองท่านผู้ชม ในการลงดัน Monster Lab นะครับ ได้มาล้านสองนะครับ รวมไปถึงได้ EXP กับ Job Level มาด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมตั้งขายไว้เหมือนเดิมนะ ตั้งขายไว้เหมือนเดิม โอเค ดูซิว่าเราขายอะไรออกไปหมดบ้างแล้ว อ๋อ ยังอยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวผมยกเลิกนะ ยกเลิกฝากขายเอามารวมกันนะครับ แล้วก็ขายใหม่ ทั้งหมดเลย เอาแบบเรียวๆเลยนะ ตั้งขายให้เห็นเห็นไปเลยนะครับ นี่ แล้วก็หัวใจอีกแปดสิบเจ็ดอันนะครับ ก็ตั้งไปเลย ช่วงนี้ร้อนเงินนะครับ ต้องการเงินใช้เป็นอย่างมากเลย อันนี้ก็เอามารวมกันก่อนแล้วกัน อ่ะ รวมกันแล้วก็ยกเลิกเอาไปขายเหมือนเดิม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ทำให้ท่านผู้ชมเห็นเลยว่าเราได้เงินจริงๆนะครับ ขายทิ้งไว้เมื่อวานนะครับ ก็ได้เงินวันนี้ล้านสองนะครับ แล้วก็รวมเงินจากที่เราได้มาอีกประมาณ เก้าหมื่น เนาะ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ตีซะว่าเราขายขยะได้ประมาณล้านหนึ่งแล้วกันท่านผู้ชม ขายขยะได้ล้านต้นๆนะครับ แล้วก็ได้ EXP ด้วย เดี๋ยวอีกรอบนึงเดี๋ยวผมค่อยไปลงในดันหาหาเงินนะครับ หาของนั่นเองเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมเป็นไงกันบ้างนะครับ ก็เงินที่ได้มาเนาะก็ถือว่าไวอยู่พอสมควรนะครับ เงินสดด้วยแล้วก็ได้ขยะมาขายไว้ด้วยนะครับ ขยะซึ่งมีราคาแพงอยู่เหมือนกันนะครับ ได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ EXP ด้วยภายในดันเจียนเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อย่าลืมมาลงกันได้นะครับ คลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ยังไงหรือว่าชอบยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ